นาฏศิลป์สากล เรื่อง Flamenco กำเนิดนาฏศิลป์สากล หนึ่ง การกำเนิดของนาฏศิลป์จากธรรมชาติ เริ่มจากมนุษย์รู้จักการเต้นรำจากการเลียนแบบการเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตในโลก ทั้งจากสัตว์ พืช และมนุษย์ด้วยกันเอง เช่น การร้องเพลง การเต้นของคนบางเผ่า เป็นต้น จากนั้นก็ได้มีการพัฒนาท่าทางและการขยับเขยื้อนร่างกายตามความรู้สึกของมนุษย์ที่แสดงถึงอารมณ์ เช่น ดีใจ เสียใจ โกรธ หิวโหย และอิริยาบถต่างๆของมนุษย์ตามความเป็นจริง ซึ่งเป็นที่มาของการแสดงละครที่เริ่มต้นจากละครพูด โดยการพูด ทำท่าทาง แสดงอารมณ์ต่างๆ และการสวมเครื่องแต่งกายตามบทละคร ซึ่งเป็นเรื่องราวที่มาจากชีวิตจริงของมนุษย์ แตกต่างกันไปตามความเชื่อ ค่านิยม และอารยธรรมของแต่ละชนชาติ สอง การกำเนิดของนาฏศิลป์จากความเชื่อศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มนุษย์ต้องอยู่ร่วมกันในสังคม และมีสัญชาตญาณแห่งความกลัว จึงทำให้มนุษย์พยายามหาสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ด้วยการนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดา เทพเจ้า และอำนาจลี้ลับต่างๆ ซึ่งพัฒนาเป็นความศรัทธาในลัทธิศาสนาต่อไป โดยมีการเซ่นไหว้บูชาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้ปลอดภัย หรืออ้อนวอนขอในสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลให้สมปรารถนา เช่น พิธีบูชายัญของชนเผ่าต่างๆ ในดินแดนตะวันเมื่ออดีตกาล ซึ่งจะมีการบรรเลงดนตรีพื้นบ้านและเต้นรำประกอบเป็นต้น ระบำสเปน หรือ Flamenco ระบำสเปน ระบำสเปนเป็นการเต้นที่เน้นความสง่างามของท่วงท่าและความชัดเจนของฟุตเวิร์ก โดยมีการใช้อุปกรณ์ประกอบการเต้นเช่น แมนเทิล ผ้าคลุมไหล่ คาสเนต กับ พัด หรือแจ็คเก็ต เป็นต้น ประวัติความเป็นมา ไม่มีใครทราบประวัติการกำเนิดของระบำ Flamenco อย่างชัดเจน แต่ที่แน่นอนที่สุด ระบำ Flamenco ได้ถือกำเนิดขึ้นในแคว้นอันดาลูเซีย ทางใต้ของประเทศสเปน ทฤษฎีกล่าวว่าระบำ Flamenco ได้ริเริ่มในช่วงศตวรรษที่ สิบแปด โดยชาวอียิปต์ในแถบตอนใต้ของสเปน ซึ่งถูกรัฐบาลใหม่ของกษัตริย์เฟอร์ดินานด์และพระราชินีอิซาเบลเข้าครอบครอง โดยยึดแคว้นกรานาดา ซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของชนชาติมอร์ ถ้อยคำในเพลงเหล่านี้จึงแฝงความโศกเศร้าแสดงถึงความถูกกดขี่ข่มเหง และอารมณ์รันทด ต่อมาระบำ Flamenco ก็ได้รับพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ โดยชาวพื้นเมืองจากเชื้อชาติต่างๆ ทั้งพวกอียิปต์ แขกมัวร์ ชาวฮันดาลูเซีย และอื่นๆ จนกระทั่งตอนต้นของศตวรรษที่ สิบเก้า ระบำ Flamenco ได้รับการต้อนรับเข้าสู่กลุ่มชนระดับสูง โดยถือเป็นความบันเทิงรูปแบบหนึ่งในร้านกาแฟ การระบำ Flamenco ประกอบไปด้วย การร้องเรียกว่ากันเต การเล่นกีตาร์ Flamenco เรียกว่าโตเก การระบำเรียกว่าไบเล การตบมือเรียกว่าปาลามัส นี่คือตัวอย่างการแสดง Flamenco ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าจะมีทั้งการตบมือ การใช้กีตาร์ และการแสดงของหญิงสาวที่ใช้ท่วงท่าประกอบบทเพลงอย่างคล่องแคล่ว ลักษณะของเพลงแต่ละชนิดก็ยังมีบุคลิกแตกต่างกันไปดังนี้ จากรูปแบบดั้งเดิม ทั้งจังหวะและเสียงประสาน เป็นบทเพลงที่ใช้ลีลาขิงหัวแม่เท้าและส้นเท้าประกอบจังหวะโดยเฉพาะการเต้นของฝ่ายชาย ส่วนระบำของผู้หญิงจะเน้นที่การเคลื่อนไหวของมือและมีท่วงท่าที่สละสลวย นี่คือเป็นการเต้นคู่ของทั้งฝ่ายชายและฝ่ายหญิงนะคะ บัลเล่แกนแสดงให้เห็นอิทธิพลของระบำจากประเทศอินเดียซึ่งเป็นที่ที่ชาวยิปซีได้ถือกำเนิดมาแต่แรก กรับได้รับความนิยมในระบำของอันดาลูเซียไม่ได้เป็นระบำ Flamenco แบบดั้งเดิม บางครั้งการเต้น Flamenco ผู้เต้นอาจจะดีดนิ้วมือหรือตบมือหรือมีการร้องเฮฮาประกอบการเต้นรำอีกด้วย ซึ่งการเต้นของหญิงสาวชาว Flamenco ประกอบกับชุดที่ทำให้ดูสง่างามขึ้น จะทำให้ท่วงท่าลีลามีความอ่อนช้อยและสวยงามเพิ่มมากขึ้น ในศตวรรษที่ สิบเก้า การใช้กีตาร์ประกอบการเต้นระบำ Flamenco ได้รับความนิยมเป็นอันมาก บางโอกาสก็จะมีเดี่ยวกีตาร์วาดลวดลายแทรกเข้ามาในบทเพลง แต่ในยุคปัจจุบันเป็นที่น่าเสียดายว่าการเต้นระบำ Flamenco ได้ถูกดัดแปลงไปอย่างที่แทบจะไม่เหลือร่องรอยเดิมของชาวยิปซี ได้ริเริ่มขึ้นในศตวรรษที่ สิบแปด ซึ่งถ้าอยากจะดูการแสดงระบำ Flamenco ที่ใกล้เคียงของดั้งเดิมมากที่สุด ก็อาจจะดูได้ตามเมืองเล็กๆ ในแถบชนบทของประเทศสเปน โดยเฉพาะในช่วงเวลาของเฉลิมฉลองที่มักมีการเต้นระบำ Flamenco ในหมู่ชาวบ้านด้วยกันเอง หลังจากที่ดูรูปภาพมากันแล้ว ต่อไปจะเป็นตัวอย่างวิดีโอที่เราได้หามาเสนอ
This Stars of Dance performance was brought to you by Macy's. Dancing Flamenco. Kelly Pickler and her partner Derek Hough.
Kelly and Derek with the flamenco. Wow. Come on over here, you two. We got to do this dance more often.
ค่ะ สำหรับกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ